สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจออีกคลิปพิเศษครับผม มานี่ครับ มัดเบ็ดหลักครับผมนี่เบ็ดปักบ้านเรานี่แหละครับ ก็ผมก็จะมัด บอกวิธีมัดตรงนี้ก่อนนะครับที่เก็บเบ็ดนะครับแล้วก็ คลิปต่อไปจะเป็นมัดตัวเบ็ดนะครับ ซึ่ง ผมใช้ สาย PE นี่ครับเป็น สายหลักครับผมมัดตัวเบ็ดครับผม อันนี้ก็40ปอนด์ก็โอ้ก็ ปลาช่อนนี่ก็ หลายๆโลได้เลยครับผม แล้วก็มีด้ายไนลอนครับอันนี้เป็นรังหกครับผม เอาไว้มัดที่เก็บเบ็ดครับผมมันจะมัดง่ายกว่าเพราะมันเป็นสายไนลอนครับ จุดไฟ บีบแน่นเลยอันนี้ เป็นสายเชือกครับผมอันนี้ผมก็เลยเป็นเอาไว้มัดตัวเบ็ดดีกว่าเหนียวกว่า ส่วน กิก้า เบอร์15ตามจริงผมอยากได้เบอร์ประมาณเบอร์ สักเบอร์17ครับ แต่อันนี้มันมีเต็มที่เบอร์15ครับก็เลยได้เบอร์15แต่ก็ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเบ็ดระยะใกล้ครับว่ามัน โอเคถือว่านี่แหละเบ็ดแบบนี้ครับไว้ ทำเบ็ดปักดีครับ ครับผมอันนี้แหละครับผมเบ็ดตัวนี้ครับ สังเกตว่ามันจะโค้งออกไปนะครับนี่ อันนี้คือเบ็ดเบอร์15นะครับตามจริงผมอยากได้เบอร์17นะครับใหญ่กว่านี้สักนิดนึงครับผมจะดีมากครับอันนี้ก็ ปลาช่อนตัวละโล2โลก็น่าจะอยู่ครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูกล่อง นี่ครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับผมยี่ห้อนี้ครับผม ถ้าให้ดีก็ต้องเบอร์17ดีมากตอนนี้ กิก้า เบอร์15ได้70ตัวราคาประมาณ60บาทเป็นคาร์บอนครับผม แข็งครับพวกนี้ โอเคครับผมตามต่อครับผม คันตัวนี้น่าจะประมาณ80เซนนะครับเราก็ กะเอาระยะ สายเมนก็จะเอาความยาวเท่าไหร่ก็เราก็ดูที่คันครับผม แล้วก็ ใช้นิ้ว คืบเอาเลยครับ2คืบ นี่ถึงนี่อันนี้คือที่ล็อก เก็บเบ็ดนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวใช้ได้ลังหกนี้มัดครับ เดี๋ยวผมจะ มัดอีกทีหนึ่งว่า ลักษณะการมัดนี่ผมลืมไปแล้วครับผม มัดแบบธรรมดานี่นะครับ ดึงให้แน่นครับ ดึงให้แน่น เสร็จปุ๊บนี่เกี่ยว นี่ครับมัดแบบแต่ตายนะครับมัดตัดเงื่อนตายแบบนี้นะครับมาร์กเอาว่าเราจะเอา ความยาวของเชือกที่เราจะปล่อยสายหน้าเท่าไหร่ครับก็2 คืบที่ผมเอา ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็นี่เลยเขี่ยวเลยแบบนี้เลย เอามาไว้ด้านนี้ครับ ปึ๊บ เอาสัก3นะครับ เกี่ยวเข้ามา ล็อก3 รอบเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงแบบนี้มานี่ ดึงแบบนี้มา แล้วก็เกี่ยว ดึงนี่ ให้เป็นลักษณะนี้ครับผม เห็นไหมครับ ดึงมาให้ลักษณะนี้ ให้เอามือบีบในนี้ไว้แล้วก็เกี่ยวลักษณะเดิม ให้เป็น3 รอบ แบบลักษณะนี้ใช่ไหมครับ นี้แล้วก็มาอีกรอบหนึ่ง ให้ได้3รอบแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ จุดไฟตรงนี้ ตัดนี่ตัดเชือกออกลักษณะนี้ แล้วก็เกี่ยวไปด้านซ้าย แล้วก็เอาเข้าตรงนี้เลยครับเข้าไปในนี้ มัดแล้วก็เกี่ยวเข้าไปในนี้ครับ เอาเข้าไปในนี้นะครับ นี่เข้าไปในนี้ แล้วก็มัดปลาย ดึงให้แน่นๆก่อน ดึงให้แน่นๆแล้วก็มัดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง อาจจะมัดยากนะครับ เกี่ยวคืน สอดลอดไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาครับ นี่ ดึงให้แน่น จุดไฟบีบ ดึง ขนาดรังหกยังขาดครับผม นี่เราแบบนี้แล้วก็จุดไฟบีบไว้ ได้ลักษณะนี้ นี่ อันนี้คือที่เกี่ยวเก็บเบ็ดนะครับ ผมไม่แน่ใจมันจะขาดเปล่าไม่น่าขาดนั่น โอเค ในลักษณะนี้ก็ มาตรฐานครับผมนี่ก็มัดนี้แล้วก็เกี่ยวนี่ โอเคครับผมเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะ ประมาณนี้นี่ มัด ใช้ความรู้เก่าตั้งแต่สมัยมัธยมครับ สมัยอยู่ บ้านครับผมวันนี้ก็ มาอยู่โคราชก็ไม่ได้ ทำคันเบ็ดแบบนี้ มาหลายสิบปีนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ตรงกันครับ เพราะว่าผมไม่ได้วัดนะครับ มัดเอาตามที่ สายตาเรามองว่ามันพอดีกันครับ ประมาณนี้ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ19หลังครับผม เดี๋ยวผมจะ ใส่มัดเบ็ดแล้วก็บอกวิธี แนะนำวิธีมัดเบ็ดครับผมตูดห่วงครับผม โอเค ตามต่อเลย คลิปหน้า ลงแน่ ปากเบ็ดปลาช่อน โอเคครับผมครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มา นี่ครับมัดตัวเบ็ด เชือกที่ผมใช้จะเป็นนี่ครับสายลีดนี่ครับ สาย PE นั่นแหละครับ ขนาด40ปอนด์ที่ผมถอดออกจากรอกตกปลา ที่ผมตก ปลาช่อนนะครับตีปลอมนะครับผมก็เอามาใช้ครับ ข้อดีครับ นี่ครับอันนี้ ตรงนี้ที่ผมตัวเก็บเบ็ดผมทำไมผมใช้ไนล่อนนะครับเพราะว่าไนล่อนนี่คือใช้ไฟจุดแล้วบีบ ติดเลยนะครับแต่ถ้าเป็น เชือก PE นะครับมันจุดไฟแล้วมันไม่เหนียวนะครับมันเป็นได้นะครับผมเป็นเชือก ครับมันจะไม่ค่อยติดนะครับ ก็คือเราต้องมัดหลายๆรอบนะครับเวลาที่เราจะเก็บปลายสุดท้ายนี่ครับ ตัวนี้ครับ มัดสัก3รอบนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาทาเล็บเคลือบใสนะครับมาทาเคลือบเชือกไว้นะครับให้มันแห้งนะครับมันจะได้ ไม่หลุดนะครับไม่รูดนะครับ ประมาณนี้อันนี้คัน มาโอเคมาเริ่มกันเลยมีกรรไกรมีไฟแช็ก ขั้นแรกเราก็ต้อง มัดเบ็ดก่อนนะครับ ตัวเบ็ดเป็นแบบนี้ แบบนี้ สอดก่อนก็ได้นะครับแต่ผมจะสอดเข้ารูก่อนนะครับ นี่แบบนี้ ดึงมาแบบนี้ ดึงไปนี้ยาวๆ แล้วก็ มาขอดให้เป็นปม ทำลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้ ให้วงกว้างประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เอามาแนบใส่กับ ดวงเบ็ดเหมือนคลิปที่ผมลงก่อนหน้านี้ที่เป็นการมัดตกสปิวนะเหมือนกันเลยครับแค่อันนี้มีห่วงไม่มีห่วงแค่นั้นครับ แล้วก็ นี่ครับ หมุน บิด แล้วก็หมุน บิด ประมาณ8รอบครับ 8-9 รอบ หรือเอาประมาณ 5-6 รอบก็ได้นะครับเพราะว่า นี่ลักษณะนี้ก็จับสองข้าง สายนี้ก็คือสายที่ต่อเราจะ แล้วก็ดึงสวน อาจจะใช้ มือสองด้ามดึงครับดึงให้เป็นลักษณะนี้ แบบนี้ แล้วก็ไล่ดึงออกมาจากรู ปึ๊บ บิดให้เชือกมันมาอยู่ด้านหน้าของห่วง อึ๊บ ลักษณะนี้ได้แล้ว ตัดให้เหลือ ด้านนี้ครับ สักประมาณ5 มิลให้เหลือประมาณนี้ กันรูด ลักษณะนี้จุดไฟ มันจะไม่ค่อยเป็นปมใหญ่มากครับเวลาที่เราจุดเป็นเชือกครับมันจะไม่ค่อยเหนียวปิดไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เลยปล่อยยาวๆแบบนี้ ลักษณะ วิธีการมัด เอามาเกี่ยวนี้ก่อน เกี่ยวตรงนี้ก่อน ดึงมา บางเจ้านี่ก็ทำโค้งนะครับหนีบแล้วทำโค้งๆแบบนี้ เพราะว่าคันอ่อน หมุน หมุน หมุนเชือกลงมา ดึง มันจะล็อกประมาณนี้ครับ ทำอีกรอบ ทำให้ครบ3 รอบ สามรอบแล้วนะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัดเชือกประมาณสักเกือบคืบหนึ่ง ลักษณะนี้ มัด มัดเงื่อนตายธรรมดานะครับ สักสองรอบสามรอบก็ได้ มัดสองรอบสามรอบประมาณนี้ ตัดออกประมาณให้เหลือประมาณ 2-3 มิล เดี๋ยวประมาณนี้จุดไฟบีบ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่มันจะหลุดนะครับ เพราะว่าเชือกมันเป็นเชือกไม่ใช่ไนลอนครับ เวลาที่เราบีบมันจะไม่ค่อยติดมากครับ สังเกตว่าเราบีบแล้ว ถ้าเป็นไนลอนนี่หยุดอยู่เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมต้องเอาไป เอายันน้ำยาทาเล็บแบบเคลือบใสมาทานะครับ ให้มันแห้งนะครับ จะได้ ทีนี้จะได้ล็อกปมนะครับ ไม่ให้คลายนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ประมาณนี้ ลักษณะนี้ แบบนี้คมมากครับผม ตามจริงผมอยากได้เบอร์ 17 นะครับ แต่ว่าไม่มีครับ มีแต่เบอร์ 15 ครับ ผมได้เบอร์ 15 ก็ใช้ได้ครับ น่าจะตัวละประมาณเกือบโลครับ น่าจะไม่หลุดนะครับ ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้ว ประมาณนี้ครับผม อันนี้แบบทำแบบผมง่ายๆครับผม